สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอยู่กับช่อง A B C julieจูน channel ค่ะทุกคนโอเคค่ะทุกคนเนื่องจากว่า อาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมเราได้ซื้อของค่ะทุกคน แล้วอาทิตย์นี้เนี่ยเราจะมาทำคลิป เปิดกล่องสุ่มค่ะทุกคน นี่ คลิปนี้นะคะทุกคนก็มีเสียงพัดลมแทรกเข้ามาแล้วก็เสียงนู้นเสียงนี้แล้วก็พอพวกเราเกินไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคนโอเคก็คือใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่เราทำเอาไว้เมื่อ3ปีก่อนก็สามารถไปดูกันได้นะคะทุกคนเราจะขึ้นไว้ที่ตัวไอตรงนี้หรือไม่ก็ตรงนี้ แล้วก็ เบื้องหลังของคนที่ทำอันนี้ก็คือ ใครยังไม่ได้ไปดูนะคะทุกคนก็สามารถไปดูกันได้ที่ตรงนี้หรือไม่ก็ตรงนี้นะคะทุกคนที่เรา กินมะม่วง ใช่ไหมที่เรากินมะม่วงนั่นแหละกับน้องๆเองค่ะทุกคนซึ่งน้องๆคนนั้นแหละเป็นคนทำให้เรา ก็ ไปดูกันได้นะคะทุกคนว่าใครเป็นคนทำให้เรา เราบอกไปแล้วนะคะทุกคนในคลิปนั้นก็สามารถไปดูกันได้เนาะ <coughs> โอเคทุกคนซึ่ง ในซองสุ่มนี้นะคะทุกคน ก็มีของหลายชิ้นมากๆเลยเราให้น้องเราใส่ให้นะคะทุกคนโดยที่เราไม่รู้ค่ะทุกคนว่าน้องๆของเราจะใส่อะไรเข้าไปนะคะทุกคน แต่ก็มันก็คือเครื่องเขียนนั่นแหละเปิดซองสุ่มเครื่องเขียนก็ต้องมีเครื่องเขียนถูกแล้วปะ จะให้มีอาหารก็ไม่ได้ ก็ มันมีทั้งหมด9ซองค่ะทุกคนซองนี้ก็จะแบบ8ซองค่ะทุกคนซองสีน้ำตาล8ซองซองสีขาว1ซอง โอเคทุกคนก่อนจะไปดูนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะทุกคนก็ สนุกมากๆไม่รู้ว่าของข้างในมันมีอะไรก็ไปดูกันดีกว่าค่ะทุกคนซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ไปดูคลิปซื้ออุปกรณ์การเรียนของเรานะคะทุกคนก็สามารถไปดูกันได้นะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ที่ตัวไอแถวๆนี้นะ โอเคทุกคนเรามาเริ่มกันที่ซองสีขาวมันเล็กมากทุกคนดูดิ คือมันเล็กแบบ เล็กมากแล้วก็ของข้างในก็ มันน่าจะมีอยู่น้อยชิ้น มาแกะกันเลยดีกว่า อันนี้ขึ้นในนู้นไม่ได้ด้วยนะของมีคมอะไรอะ แกะกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนข้างในคืออะไร นี่ค่ะทุกคนของข้างในของเราก็จะมี ปากกาเจล อันนี้จะเป็นสติกเกอร์ค่ะทุกคนน่ารักมาก สติกเกอร์สีชมพู แล้วก็ปากกาเจลอยู่แล้ว แล้วก็จะเป็น วัด ปากกาค่ะทุกคน3เล่ม แล้วก็จะเป็นอันนี้ มันคืออะไรอ่ะ มันคือกระดาษโพลิดมั้ง แล้วก็จะเป็นยางลบค่ะทุกคน นี่ยางลบที่เราซื้อ แล้วก็จะเป็นไฮไลท์สีเขียว ก็หมดแล้ว และหมดไปแล้วค่ะทุกคนสำหรับซองแรกเดี๋ยวเราไปแกะซองต่อไปกันดีกว่าค่ะทุกคนก็คือซองสีน้ำตาลนั่นเองนะคะทุกคนซึ่งมันมีแม็กแล้วดีนะมันมีซองแค่สองอันอะ แต่ทุกคนเราไปดูข้างใน <gasps> เยอะมาก เยอะมาก ของข้างในก็จะมี ปากกาค่ะทุกคนปากกาแดงกับปากกาน้ำเงินแบบนี้สองหัวหนึ่ง เยอะมาก แล้วก็สติ๊กเกอร์อีกแล้วค่ะทุกคน กาวแทงค่ะทุกคนนี่ โอแต่เฮ้ยน่ารัก อันนี้จะเป็นยางลบของปากกาที่ลบได้ค่ะทุกคน แล้วก็ได้ปากกามาค่ะทุกคนแต่ใช้กับยางลบไม่ได้ อันนี้เล่น speed นะคะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวคลิปขออนุญาตเล่น speed เด้อ ปากกาไฮไลท์ค่ะทุกคน แล้วก็ปากกาเจลสีแบบนี้สีเขียว ปากกา สีก็ เทปใส่ ไฮไลท์ สติ๊กเกอร์เทปสีเทปการ์ตูน เป็นเก็บหนีบกระดาษค่ะทุกคน แล้วก็เป็นแม็กค่ะทุกคน ต่อมาเราก็มาดูซองที่3ซึ่งมันมี3อันเลยอะขี้เกียจแกะเลยดีกว่า <gasps> Oh my god ไอไปตัดตรงที่ มันตัดโทนโอเคอะทุกคนไป ไม่นะ เป็น อันนี้ดูดิขาดเลยอันนี้คือข้างในค่ะทุกคน คือเยอะมากแล้วเน้นเป็นพวกปากกาหมดเลยเธอ โอเคทุกคนก็มากันซองที่เท่าไหร่ซองที่สี่โอ้ข้างในเธอข้างในแบบแน่นอีกแล้ว <gasps> อุ๊ยก็ว่าอยู่แต่แมนนี่มันป่องๆนี่ อะไรข้างใน โอเคทุกคนก็มากันที่ซองที่6ค่ะทุกคน โอเคทุกคนก็สำหรับซองนี้ค่ะทุกคนมีของประมาณนี้ค่ะทุกคนนี่ 7แล้วค่ะทุกคนซองที่7แล้วนะคะทุกคนแม็กเยอะมากอันนี้ทุกคนแล้วคือแบบตัดมาแล้วด้วย ให้ดูนะคะทุกคนความแม็กติดกับสมุดในก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคนนี่ นี่คือของข้างใน สู่ซองที่8กันแล้วคือซองที่8ข้างในก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคนนี่มีกาวด้วยนี่ ซองสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนซองที่10นี่ว้าวนี่ประมาณนี้ค่ะทุกคนนี่คือข้างในของซองที่10 แต่ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็ถ้าเราทำตรงไหนผิดพลาดหรืออะไรเนี่ยก็ขอโทษด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็ถ้าใครอยากให้เราทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ทุกคนก็ ประมาณนี้ค่ะทุกคนนี้ให้ดูเลย แล้วก็คลิปหน้านะคะ ทุกคนเจอกับการ จัดกระเป๋า ไปโรงเรียนค่ะทุกคนดีใจมากเลยทุกคนน้องๆทั้งสองคนเลยนะคะ ทุกคนที่ช่วยทำคลิปนี้ให้เราไม่ที่ช่วยทำซองสุ่มให้เราค่ะทุกคน ก็ของประมาณนี้นะคะทุกคนของที่เราได้นะคะ ทุกคนจะเป็นของซ้ำๆนะคะ ทุกคนก็เป็นพวก ปากกาส่วนมากจะเป็นปาก และนี่ก็คือของของเราค่ะทุกคนที่เราตั้งเอาเป็นกองเพื่อจะเรียกว่าไหนส่งไหน